ในเมื่อมาต่างประเทศครับ บ่มีแนวเปิดขวดไวน์ ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ เบิ่งในยูทูบ มีสองอย่าง มันออกกับเมียด่า เครื่องหนีบผมพังครับ ถ้าเบิ่งไว้ครับ มันต้องใช้ความพยายามจักหน่อยนะครับ เอาละ ใกล้ละ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว ใกล้ละ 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 ใกล้แล้ว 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 ออกแล้ว ใกล้แล้ว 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 เรียบร้อย โอ้ แต่สว่าประสบความสำเร็จครับ มันออก มันออก มันออกจากมันเบิด เอาอีก อีก ยังไม่หมด ไม่หมด ยังไม่หมด มันขาดก่อน ยังไม่หมด มันขาดก่อน มันขาดก่อน ไม่หมด มันขาดก่อน เอาละ เอาออกให้หมด เอาละ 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 แสดงว่าไวน์บ่อยากดีปานใด แรงดันน้อย มันออกแล้ว อากาศน่าจะดันออกหมดแล้ว อากาศน่าจะออกไปแล้ว บ่มีแรงดันออกแล้วเนี่ย สงสัย เนี่ย อากาศแรงดันออกแล้ว โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จครับ โอเค เกือบ 3 นาที